รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราสองพ่อลูกเช่นเคยนะครับในรายการพ่อลูกสุดฤทธิ์กับ
พ่อลูกสุดฤทธิ์ แล้ววันนี้ปีบอกว่าจะพาเราสองคนไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามกันต่อไปไหนกันดีคะ
ถูกต้องมาจังหวัดสมุทรสงครามเราก็ต้องไปเที่ยวอุทยานรสองเพราะตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่เพื่อจะดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวมากขึ้น
อืม อืมจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเราต้องไปชมกันค่ะ
ไปครับ
ช่วงแผลงฤทธิ์ สนับสนุนโดยมาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชน ที่ปั๊มปตททั่วประเทศ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Skyactiv เอส ยู วี บริษัท เค ที เอ็น Intertrade จำกัด ผู้นำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศ
อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นเรือนเรือนใหม่หรือเรือนเก่าไม่แน่ใจเพราะมันเหมือนกันหมดเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ดีกว่าเพราะว่าเราเคย่มาแล้วอูแต่ว่านานเกินห้าปีแล้วเราเคยมา
ใช นี่เราก็เดินวนจะอ๋อสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คร
ค่
ค่ะ
ับนึกว่านางเอกพิศวาส
ะ
จะบอกนึกว่านางไม้ที่ไหนไม่ใช่
มา <laughs> นางเอกพิศวาส
อ๋อค่ะ
เขาต้องแต่งชุดไทยอยู่ในบ้านไทย
เออ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืมแต่ไม่ใช่คุณอุบลนะคะ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs>
ที่นี่ก็คือคุณวารุณีรอดศิลป์นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์น่ารักจังเลยต้องแต่งชุดไทยประจำสถานที่
ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะถามประวัตินิดหนึ่ง
ค่ะ
ได้ค่ะ
ว่าอุทยานรสองนี่
อืม
ค่ะ
เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
อ่า ในช่วงนั้นก็คือมีการ อ่า เฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ
ครับผม อื
ค่ะ
อ่า ตอนนั้นก็คือ
ม
อ่า พระท่านหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะ ซึ่งสืบ อ่า ราชสกุลมาจากองค์ท่านรัชกาลที่สอง
ครับผม
ค่ะ
ท่านได้รวบรวม อ่า ผู้ที่จงรักภักดี แล้วก็สายราชสกุลในองค์ท่านรัชกาลที่สองเนี่ย
อืมฮึ ครับ
ก่อตั้งมูลนิธิรัชกาลที่สองขึ้นมาค่ะ
อืมฮึ
ค่ะ
และในปีนั้นพระองค์ท่านรัชกาลที่สองได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วย
ครับผม
อืม
ในด้านวรรณกรรม
อ๋
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ
และ อ่า หลังจากนั้นเราก็ได้รับมอบที่ดินผืนแรกจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่
ครับ
ค่ะ
จากท่านเจ้าอาวาสวัดอัมพวันเจติยาราม
ผม ครับ
อืม
ซึ่งเป็นที่ดินต้นตระกูลของ อ่า พระราชมารดาขององค์ท่านรัชกาลที่สอง
อ๋
ค่ะ
ใช่ค่ะ และจึงเป็นที่มาของการก่อสร้างอุทยานพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
อ
หรือว่าอุทยานรสองที่พวกเรารู้จัก
อื
อ๋
ปัจจุบันค่ะ
มโอ้โหมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายเนอะมันมีที่มาที่ไป
อ โอ้มันมีมัน ทุกคนไม่รู้
ใช่ค่ะ
อาไม่ใช่ว่าอยู่ๆเกิดอยากจะสร้างขึ้นมาก็สร้างมันมี
เออ ถูก
ใช่ค่ะ
เหตุมีผลขึ้น
ต้อง
ใช่ค่ะ
มานะคะ
นักท่องเที่ยวเข้ามาในนี้ก็จะพาทุกท่านเนี่ยสักการะองค์ท่านรัชกาล ที่สองก่อนพระบรมรูปขององค์ท่าน
ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะไหนเชิญค่ะ
ครับผมครับ
เป็นเครื่องดนตรีที่พระองค์ท่านถนัดแล้วก็มีพระปรีชามากที่สุดแล้วก็ชื่นชอบทรงโปรดปรานมากที่สุดก็คือซอสามสาย
อืม ค่ะ
และ
งาช้างเลยนะ
ใช่ค่ะงาช้างทั้งงาเลยส่วนตรง หน้าซอจะทำจาก กะลามะพร้าว
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นวิดิทัศน์พระราชประวัติขององค์ท่านรัชกาลที่สองตั้งแต่ที่พระองค์ทรงเสด็จพระบรมราชสมภพณที่ตำบลอัมพวาแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
พอเรามาถึงเรือนนี้นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตไทยสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนที่เราจะขึ้นไปชม
ครับ
วิถีชีวิตของคนไทยจำลองนะคะหนูอยากให้มาดูตรงกิจกรรม
ค่ะ
ของอุทยานรัชกาลที่สองก่อนนะคะที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีการให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกแต่งชุดไทยชุดไทยเนี่ยมีหลายแบบมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ชุดเด็กน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ชายมีราชปะแตนมีสบายจงกระเบน
แล้วแต่จะเลือกใส่
ใน ใช่แล้วแต่จะเลือกใส่ค่ะก็คือผู้ใหญ่ท่านละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองส่วน
ครับผม ครับ
เด็กก็คือห้าสิบบาทเท่านั้นเองมีเครื่องประดับให้พร้อมมีรองเท้าให้
ค่ะ
ให้แต่งเฉพาะถ่ายรูปหรือว่าแต่งตลอดการเดินชม
ด้วย ตลอดการเดินชมเลยค่ะไม่จำกัดเวลาไม่
อืม
เอา
จะได้รู้สึกว่าเหมือน
จำกัดด้วยใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าย้อนเวลากลับ
เราอยู่ในยุค
ย้อนยุค
ไปในยุค
เออ
ใช่ค่ะ
นั้น
บางคนชุดไทยไม่มีมาใช้ที่เนี่ยแต่ง
ใช่ค่ะมี
<laughs>
แต่งหน้าทำผมให้ด้วย
อ๋อเหรอ
อะไร
ใช่ค่ะ
มีบริการครบเลย
มีครบเลยค่ะแต่ว่าบางท่านอาจจะทำมาเองก็มีค่ะหรือจะเอาชุดมาให้เราใส่ให้ก็มี
อ๋อ
อ่
ค่ะ
ค่ะก็
า
หรือบางบางบางคณะเนี่ยค่ะมาถ่ายพรีเวดดิ้งก็มาเช่าชุดเราก็มี
อ่า
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะพอเราขึ้นมาด้านบนนะคะบ้านทรงไทยหมูห้าหลัง เราก็จะมาตรงหลังก็จัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตไทย
ค่ะ
สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ว่าผู้ชายไทยผู้หญิงไทยเด็กไทยไทยเด็กหญิงไทยในสมัยก่อนเนี่ยเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่กันแบบไหนบ้างเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศเราจึงได้จัดทำโซนนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ ค่ะอย่างที่เราเห็นตรงนี้ค่ะจะเป็นการจำลองสำรับอาหารคาวหวานซึ่งอยู่ในกาบเห่ชมเครื่องคาวหวานบทพระราชนิพนธ์ขององค์ท่าน
ค่ะ กับเพเรือใช่ไหม
ใช่ค่ะที่มัสมั่นไก่แกงแก้วตาเคยได้ยินไหมคะรสร้อนแรงใช่
ค่ะ หอมยี่หร่ารสร้อนแรง อืม
ค่ะ ที่เราเห็นตรงนี้จุดแรกก็จะเป็นการจัดห้องพระ
ค่ะ
ชายไทยเรือนหลังนี้เนี่ยสร้างตามแบบฉบับเรือนขุนช้างขุนแผน
อืม
เป็นชั้นคหบดีก็คือมีฐานะขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนแต่ว่าจะเป็นเตียงนอนของ
อืม
คนที่มีฐานะขึ้นมาหน่อยเพราะในสมัยขององค์ท่านรัชกาลที่สองเนี่ยยังไม่มีการยกเลิกทาสยังมีทาสและไพร่อยู่อะไรเงี้ยค่ะพอถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นการนวดลูกประคบ
อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งในปัจจุบันเราก็ยังคงได้เห็นบ้างตามสปาหรือตามร้านนวดแผนไทยอะไรเงี้ยค่ะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นอันนี้ของผู้หญิงละ
ค่ะโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่ค่ะมีตู้เครื่องแป้งแล้วก็มีเครื่องอัดกลีบสบายสมัยก่อนสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะสบายเหมือนกระโปรงพีชเลยเขาทำกันยังไงเนี่ยค่ะ
อืม เออเขามีเครื่อง
มีเครื่องอัดกลีบใช่ค่ะเครื่องอัดกลีบสมัยก่อนก็คือเนี่ยค่ะจะเป็นสลักและชักสลักออกมาแล้วก็นำผ้าผืนธรรมดาเนี่ยค่ะจับวางลงไปแล้วก็ใช้อัดพอเราเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นเครื่อง
อัดกรี๊ดสมัยก่อน ค่ะ
เบญจรงค์ลายน้ำทองแล้วก็ลายต่างๆที่เราบางบางชิ้นเนี่ยก็อยู่ในสมัยองค์ท่านรัชกาลที่สองและบางชิ้นเราก็ได้รับ รับมอบมาจากราชสกุล ที่สืบเชื้อสายมาจากองค์ท่านรัชกาลที่สองแล้วก็สมเด็จพระอมรินทร์แล้วก็สมเด็จพระศรีสุริเยนทร์ซึ่งเป็นพระมเหสีขององค์ท่านรัชกาลที่สอง
ค่ะ
เช่นกันค่ะ
เรียกว่าวันนี้เราสองคนได้รับความรู้มากมายเลยนะคะทั้งเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในสมัยรัชกาลที่สองเนอะ
ครับ
ค่ะ
รวมถึงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆในสมัยท่านด้วยนะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้มาเที่ยวที่นี่คุณนุ้ยเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะก็การเดินทางมาที่อุทยานรัชกาลที่สองนะคะก็คือตอนนี้เนื่องจากว่าการคมนาคมเราสะดวกมาก
ครับ สะดวก
ค่ะ
ใช่ค่ะ ทางรถก็จะมีรถตู้ให้บริการมีรถประจำทางถ้าเกิดขับรถ
ครับ ครับ
ขับรถส่วนตัวมาเองนะคะก็มาเส้นพระรามสองค่ะประมาณหกสิบกว่ากิโลเท่านั้นเองจากกรุงเทพมหานครไปเช้าเย็นกลับได้สบายเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับค่าเข้าชมก็ไม่แพงเลยค่ะผู้ใหญ่สามสิบบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ โอ้ไม่แพงเลยถูกจริงๆ
ไม่แพงเลยค่ะแล้วเด็กสิบบาทเท่านั้นเองและ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกับไม่อยากได้เงิน
เรามีเจ้าหน้าที่ให้
ใช
เพียง่แต่ว่าเอามาช่วยดูแล
ช่วยทำนุบำรุง
ใช
ทำนุถนอม
สถานที
่ค่ะ
เนี่ย
่
แล้วเรา
ดูแล
เออ
มีเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์ของแต่ละพิพิธภัณฑ์ให้
รักษา
ค่ะ
ความรู้กลับไปด้วย
อื
ดีจัง
ม
ใช่ค่ะ
เลย
แล้วก็จะส่วนของอุทยานรัชกาลที่สองเนี่ยจะเปิดให้เข้าชมทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ค่ะ
ครับผม
จันทร์ถึงอาทิตย์จะเปิดตั้งแต่สองโมงครึ่งเช้าค่ะจนถึงห้าโมงเ
ครับ เวลา
แปดโมงครึ่ง
ย็น
ราชการ
ถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ใช่ค่ะจะมีโทรศัพท์ก็คือติดต่อสำนักงานอุทยานรัชกาลที่สองนะคะศูนย์
อืม ครับ
สาม สี่ค่ะเจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หกค่ะและอีกเบอร์หนึ่งนะคะศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หก หก หกค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดในวันและเวลาที่เรา
ครับ
บอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะเรามี
ครับ
ค่ะ
คนรับโทรศัพท์ไปตลอดค่ะ
เดี๋ยวก่อนเน้นนิดหนึ่ง แสดงโขนตรงนี้นี่เมื่อไหร่
ค่ะ
เดือนอะไร
อ่าตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นโรงละครกลางแจ้งสนามหญ้านะคะใช้การแสดงโขน
จ้ะ ครับผม
ค่ะเรื่องรามเกียรติ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีส่วนวันที่เนี่ยแล้วแต่หมายกำหนดการของสมเด็จพระ
อ๋อ
จะเป็นเสาร์อาทิตย์
เทพแต่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์แน่นอน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ถ้ายังไงโทรมาสอบถามล่วงหน้าได้ค่ะ
ครับผมวันนี้ได้ความรู้หลายอย่างเลย
ค่ะ
ได้มาเห็นความเป็นอยู่ของคนไทย
ค่ะ
มา
ใช
ค่ะ
ดูสาเรือนไทย
่
อืม
มาเที่ยวอัมพวา อย่าลืมแวะมาอุทยานรอสองนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณคร
ค่ะยินดีค่
มากๆค่ะ
ับ
ะสวัสดีค่ะ
ช่วง Specialist สนับสนุนโดยมาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชน ที่ปั๊มปตททั่วประเทศ
และช่วงนี้ก็ถึงเวลาหาที่พักให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วล่ะครับ และเราก็มาเจอสถานที่หนึ่งซึ่งน่าอยู่ นั่นก็คือณปลายโพงพางอัมพวา ตอนนี้อยู่กับเจ้าของเขาแล้วล่ะครับ คุณธเนศเอื้อสุนทรสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
ณ ปลายพงพางนี่เหมือนกับว่ามันอยู่ ณ จุดจุดหนึ่งซึ่งมันอยู่ไกลโพ้น ณ อัมพวาหรือเปล่า
ปลายจุด ปลายสุด
ก็ใกล้ๆทำนองนั้นครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วมาเริ่มทำรีสอร์ทหรือว่าที่พัก เรียกว่าที่พักดีกว่าเนอะ ได้ยังไงคะ
ใช่ครับ เอ่อเริ่มจากทำงานอยู่กรุงเทพครับสมัยก่อนแล้วก็ก็เบื่อชีวิตในเมือง
เนาะ
อืมเหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
โอ
ชีวิตในเมืองกรุง
ครับแล้วก็
รถ้ติดอืม
ก็เริ่มจากมาหาที่ริมน้ำตอนนั้นก็สิบกว่า
ค่ะ
อืม
ปียังไม่มีตลาดน้ำครับ
ค่ะ
อืม
ตั้งใจว่าจะทำสักตอนบั้นปลายชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ปลายละ
อืม
แต่นี้ยัง <laughs> บังเอิญโชคดีคิดว่าไม่รอแล้ว
<laughs> เออ
อ่า
เออไม่
มีตังก้อนหนึ่ง
พอเลยก็จบแล้วก็ทำทำ
พอเลย
ค่ะ
เลย
เมื่อก่อนทำอะไร
ทำเสื้อผ้าที่สยามสแควร์
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
ฉันก็ว่าอยู่
เป็นสไตล์คนที่มีหัวศิลปะเนอะ
เอ
ก็จะเป็นแนวนี้
ใช
อใช
เอ่อ
ครับ
่
เป็นคนที่นี่เหรอคะ
คนกับ เป็นคนจังหวัดนี้ครับ
อ๋อ ถึงว่า
อ๋อ ก็ใช้ชีวิตที่บ้านเกิดตัว
มันก็เลยหา
ใช่ครับ
เองเนาะ
ที่ที่ต้องการได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ทำนองนั้น
เปิดมานานหรือยังคะ
คิดว่าประมาณแปดปีนะครับ
โอ้ ก็นานเนาะ
ก็นาน
อืม ๆนาน
นานครับ
ก็ก็สร้างตอนนั้นสยามตกไง
ซื้อ
<chuckles> ไฟไหม้
เสื้อผ้า
ใช่
หรือเปล่า
ตก
ใช่
เอ
ใช่ไหม ช่วงไฟ
พอไฟไหม้
อ
ไหม้
แล้วผมมีโอกาสได้อยู่บ้านเดือนหนึ่ง
ใช่ไหม
เออ ไม่รู้จะทำอะไร
แล้วมีความสุขมากแบบ
เออ
ก็เลยแล้วน้ำท่วมอีกอะไรเงี้ย
<laughs>
เออใช่
ค่ะ
ก็เลยเอ้ยนี่มันดีแล้วนี่หว่าก็เลย
เออ ดีค่ะ
เออ
ใช้ชีวิตพอเพียง
ก็เลย จบเลยตรงนั้นเลิกปิดกิจการเลย
ถูกต้อง
อืม
ครับ
แล้วเราได้เงินก้อนตรงนั้นมามาทำตรงนี้
ใช่ครับ ที่นี่ไม่โฆษณานะครับใช้ปากต่อปาก
อ
อืม
ื
ครับ
ค่ะ
ม
แต่ว่าก็จะมีรายการมีอะไรเข้ามา
คือได้ยินชื่อเสียงว่าสวยไง
เข้ามาช่วย
ก็เลยต้องตามมาถ่าย
ทำนองนั้นครับขอบคุณครับ
เงียบสงบ
อืม
เป็นกันเอง เจ้าของร้านสองคนตายายทำกันเองหมดทุกอย่าง
ใช่
แล้วออกแบบเองไหมเนี่ยรีสอร์ทเนี่ย
ใช่ ออกแบบเองครับ
ใช้เวลาก่อสร้างนานไหม
ใช้เวลาก่อสร้างประมาณหนึ่งปี
หนึ่งป
สิบสอีงหลัง
ค่ะ
ทั้งหมดมีสิบสองหลัง
ที่แรกสิบแล้วก็เมื่อปีที่แล้วเพิ่มมาสอง
อืม ก็อ๋อ สิบเพิ่มมา
อืม
สอง เป็น สิบสองแล้วในเรื่องของการออกแบบตกแต่งล่ะคะ
ครับ
มันเป็นสไตล์ไหนคะ
สไตล์ฮิป
จริงๆผมเรียกว่าเป็นเป็น
<chuckles> ตามใจ ตามใจฉัน
อ่าเป็นร่วมสมัยแบบพื้นบ้าน
มีอะไรก็โหมะ มีอะไรก็โหมะเข้าไปนึกอะไรได้ก็ใส่เข้าไป
อืม <chuckles> ส่วนใหญ่วัสดุก็จะเลือกที่คนพื้นถิ่นพื้นบ้านเนี่ยที่เขาใช้กันอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
ต้นไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็พยายามให้เป็นเป็นอัมพวาอะไรให้มากที่สุด
ต้นไม้นี่คือของเดิมเขาเลยใช่ไหมแน่นอน
ปลูกใหม่หมดทุกต้นเลยครับ
ฮะ พวกนี้ปลูกใหม่เหรอ
ปลูกใหม่หมดทุกต้นเหรอ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าสิบปีต้นมาขนาดนี้
อืมอืม
ต้นนั้นประมาณสิบสองผมซื้อที่สิบสี่ปีแล้วแต่ว่าเปิด
อ๋
อ๋อมาปลูกต้นไม้
รีสอร์ทแปดปี
อ
ก่อนทำรีสอร์ทเนาะอืม
ใช่ครับ
อ
ค่ะ
ทำ landscape ก่อน
ื ม อืม
จัดสวนก่อนครับ
อ๋อ มีความใฝ่ฝันมาตั้งแต่ก่อนจะมีปัญหาเรื่องสยามแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
มันทะลุกันหมดไหม
ทะลุหมดเลยครับ
คลองลำนี่เขาเรียกอะไร
ที่นี่ร้อยสิบเอ็ดวัดเนี่ย
เขาเรียกอะไรเนี่ยคลองอะไร
ติดน้ำหมด คลองประชาชมชื่น
อ่า
ตรงออกไปด้านนี้ประมาณสิบนาทีก็จะถึงแม่น้ำแม่กลอง
ค่ะ อ๋
อ๋อ
ข้ามแม่น้ำแม่กลองไปก็จะเป็นตลาดอัมพวาอุทยานร
อ
เออ
สอง
อ๋อใกล้
อืม ใกล้ ๆ กันหมดเลย สามารถไปท่องเที่ยว
ใช
กันหมด
ได้ทั่วเล่ยเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็ชมหิ่งห้อยอะไรเงี้ยครับตอนกลางคืน
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วสนนราคาห้องพักล่ะคะ มันเริ่มต้นที่เท่าไรเอ่ย?
ราคาห้องพักสองท่านเริ่มต้นที่พันห้าร้อยบาทครับ
อื
อืม ก็ไม่แพง
รวมอาหารเช้า
ม
รวมอาหารเช้าด้วย
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่นี่ก็เปิดร้านอาหารด้วย
เน้นเป็นอ่าโทรจองโทรแจ้งล่วงหน้าสักนิดนึง
อ๋อ
จะได้เตรียม
ใช่
เพราะว่าคน
ตัว
ครับ
น้อยไงคนดูแลน้อย
ใช่ครับถูกต้องครับ
มีแค่สองคนปะคะที่นี่
มีแม่บ้านอีก
เป็นสามคน
แม่บ้านวันธรรมดาเนี่ยจะมีคนหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สี่คน
อ๋อ ก็ถือว่าน้อยดูแลกันเองอะสไตล์บ้านๆอะเนาะ
น้อยครับ นี่ผมเพิ่งตัดต้นไม้กวาดแล้วก็
สิบ ทำเอง
ทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลย
ครับ
ถูกต้อง
ครับครับส่วนใหญ่
ก็งกไง
คือเอ้า
อืม
ไม่ให้เงินรั่วไหล
เหมือนบ้านตุ่ม
ไม่มันก็
เหมือนบ้านตุ่มเลยค่ะ <laughs>
เหมือนแบบว่า อย่างคนตัดต้นไม้ให้เขามาตัดก็ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเรา
ถ้าพูดถึง
เออ
เราต้องการจะเก็บกิ่งนี้ไว
ใช่ครับ
้ให้มันตัดกิ่งนี้ มันมั่วมันตัดหมดเลย
ใช่ครับ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากดูห้องละ
อยากดูเหมือนกันค่ะ
ได้ครับ
เออ ว่าห้องเป็นยังไง
อ่า
สิบ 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 สิบสองห้องนี่แต่งเหมือนกันหมดไม่เหมือนกันเลยสัก
ไม่เหมือนเลยสักหลัง
ไม่เหมือนต้อง
ห้องหนึ่ง
ครับ
ดูทั้งสิบสองห้องเหรอคะ
ไม่เอาไม่เอาดูเอาดูแค่
ก็เอาเอาสักอันหนึ่ง
เอาขอดูไฮไลท์ไฮไลท์ที่อยากนำ
เออขอมาตรงนี้
ได้ครับ
เสนอ
ห้องที่ขายดีที่สุด
ได้ครับ
เออ
เออ
ค่ะไป
ลองไปดูครับเชิญครับ
ลองดูไป
นำก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
บ้านปูนแหวน
ใช้คำว่าบ้านปูนเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อไม่มีบ้านไม้เขียว
บ้านไม้เขียว
แล้วแต่วัสดุที่ก่อสร้างปะ
ทำนองนั้นครับ
บ้านอิฐมอญอ๋อแต่ละเขาก็จะมีชื่อไม่เหมือนกันด้วยแต่บ้านที่เราจะมาชมวันนี้ชื่อว่าบ้าน
ใช่ครับ เชิญครับ บ้านสังกะสีครับ
บ้านสังกะสี โอ้ยตาย มันไม่ใช่สังกะสีแบบที่เราคิดแฮะ <chuckles>
สมัยใหม่
อืมก็ง่ายๆอ่ะสไตล์ง่ายๆอยู่กันง่ายๆเออแต่ว่าดูดีแต่ว่าดูดีอืม
เออ ง่ายๆก็แบบเก๋ๆดูดีดู ดูสะอาดสะอ้านดูดี
ใช่สะอาดสะอ้าน ห้องนี้สักเท่าไหร่คะคุณธเนศ
หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับรวมอาหารเช้า
พันแปดเออ
สำหรับสองท่าน
ก็โอเค
โอเคเลย
นะ เก๋ๆ
เรียบง่ายใช้ครบ
ถูกต้อง
<chuckles>
บ้านนี้บ้านเรียกบ้านอะไรฮะทรงประหลาด
บ้านแหลมครับ
บ้านแหลม
บ้านอ๋อแหลม
ครับ
โอ้มันแหลมไปข้างบน
ใช่ครับ
เขาตั้งชื่อบ้านตามตามลักษณะเออ
ตามรูปทรง
ใช่ครับ
ทำรูปทรงแล้วก็ตามวัสดุ
ง่ายๆครับเชิญครับ
ค่ะอ๋อนี่เป็นสองชั้น
อันนี้ชั้นลอยเป็นแบบนอนเล่นนั่งเล่นอะไรสำหรับเด็กๆนะครับเด็กๆจะชอบปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออ เอออันนี้เหมาะกับมาครอบครัวปินไม่ไหวนะเนี่ยขึ้นไปไม่ไหว
สำหรับครอบครัว
เด็กไหวผู้ใหญ่ไม่ไหว
<chuckles>
เออ
ก็แบบมีที่นั่งเล่นนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออก็เก๋ไปอีกแบบ
ค่ะเออ
ใช่ครับ
หนึ่ง
ค่ะแล้วในอนาคตมีโครงการจะสร้างเพิ่มอีกไหมคะ
คิดว่าพอแล้วนะครับ
พอแล้ว
พอแล้วให้มันพอดีพอดีอย่างนี้ดีกว่า
ให้มีคนมาเต็มดีกว่า
อืม
ใช
เหลือไว้เย่อะ
ครับ
แล้วก็พอดีกับคนที่เราจ้างงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าสนใจมากโน้นนันเนาะ
ใช่น่ารักมากเลยชอบอืม
เออชอบแล้วไม่ต้องหรูหรามากนะ สบาย
ใช่ครับ
ค่ะ
สะอาดสบายแล้วก็
ใช่ครับ
อืม
บรรยากาศดีแค่นั้นพอแล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะมาพักนี่ติดต่อยังไงคุณธเนศ
อืมเริ่มต้นให้เข้าไปดูในเพจก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
อ่าณปลายโพงพางภาษาไทยเลยครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก
อ่าเข้าไปดูเฟซบุ๊กค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ดูว่าชอบห้องหรือเปล่าราคามีบอกพร้อมสรรพตรงนั้น
ใช่เข้าไปที่ ใช่เข้าไปในอัลบั้มรูปภาพ
แล้วเดี๋ยวเขาจองมาแล้วไม่ว่างอะทำไง
มีรูป ก็ต้องโทรจองครับ
เออ นั่นแหละ
เออ <chuckles>
นั่นแหละ ไปดูในดู
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หก สอง หนึ่ง ห้า สี่
ครับถ้าเกิด
ติดต่อคุณขวัญได้ครับ
ครับ ถ้าเกิดจะเดินทางวันนี้ถ้าขับรถมาเนี่ย
ค่ะ
มามายัง
ขับรถ
มายังไงง่าย
ใช้ จี พี เอส Google Maps ได้หมดเลย
ๆ เหรอฮะ
<laughs>
ใช่ครับณปลาย
ง่ายด้วย
เพราะว่ามันปลายโพงพางอะมันมายาก
โพงพาง
จี พี เอส ง่ายสุด
ใช่ครับ
อืมใช่
อืม <chuckles>
อธิบายไม่ถูกสมัยก่อน
<chuckles> ใช่ครับมันจะ
ค่ะ
นะ
ลัดเลาะแต่ว่า
เออมันไม่ตัดตรงแนว
ถ้าเกิดจากพระรามสองมาเนี่ย มันจะมีทางหลักครับ
อืม
ถ้าใช้ Google หรือว่า จี พี เอส นะฮะ
ครับเข้ามาเรื่อยๆเลยรับรองว่าท่านผู้ชมมาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้เออทางคุณธเนศก็มี gift voucher ให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีห้ารางวัล
ห้ารางวัลนะครับ
ห้ารางวัลด้วยกันนะครับมาพักที่นี่หลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้เลยครับวันนี้ขอบคุณคุณธเนศมากคร
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ช่วงสุดฤทธิ์สุดเดช สนับสนุนโดยมาแยกแลกยิ้ม แยกขยะก่อนทิ้ง สร้างรอยยิ้มให้ชุมชน ที่ปั๊มปตททั่วประเทศ
กะทิธัญพืชโฟร์แคร์ เทสตี้ฟิต
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
ช่วงสรรหาของอร่อยมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับเราโชคดีมากร้านนี้มีชื่อเสียงมาสี่สิบกว่าปี
ค่ะ สี่สิบกว่าปีเลยเหรอ
โอ้ยคนมาทานกันนี้ยอมรับว่าอร่อยจริงๆหลายคนทั้งดาราข้าราชการโอ้ย
โอ้โหเนอะ เออ นักการเมืองอะไรมาที่นี่หมด
ทุกอย่างมาที่นี่หมดเรารู้
อืม ค่ะ
เพราะเราเพิ่งโต
<laughs>
<laughs> ก็เลยมาทานมาชิมสมกับคำล่ำลือหรือเปล่า
ค่ะ
นั่นก็คือร้านช้างเผือกป้าติ๋วปราณีชยานุวัฒน์เป็นเจ้าของร้านสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ แหมัชื่อนี่เหมาะกับร้านเนอะเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยเลยต้องชื่อว่าช้างเผือกอะ
บ
ไม่ไม่ได้ตั้งเอง
ตามมาหาช้างเผือกถึงที่นี่ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ตั้งเอง ท่านผู้ว่าตั้งให้
อ๋อ อ๋อผู้ว่า
อ๋อเห
มี
จังหวัดนี้ตั้งให้
รอ
บางอาจ
เลยอ๋อ
มีบางอาจตั้งสูงเกินไป
ตั้งมาแต่แรกเลย
ค่ะที่ก่อนนี้อยู่ตรงหน้าวัดช้างเผือกค่ะ ท่าน
อ๋อ
อ๋อ
ถามว่ามื้อกลางวันจะไปไหน
อ่า
ก็ไปที่ร้านช้างเผือกสิ
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ
อ๋อแสดงว่าอาหารเขาต้องอร่อยจริงๆแหละผู้ว่าเขาถึงตั้ง
แล้วก็ย้ายมา
ค่ะย้ายมานี่
ให้อ่ะอืม
เลยอย่าเพิ่งย้ายมา
ย้ายมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
คือเปิดมาสี่สิบกว่าปีอยู่ตรงนู้นมา
ค่ะ ก็ประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วมาอยู่ตรงนี้อีกยี่สิบกว่าปี
ค่ะแล้วมาค่ะ
อืมป้าติ๋วเป็นคนทำอาหารเองทุกอย่างเลย
ทำเองค่ะ
ทุกจาน
ทุกอย่างทุกจาน
แล้วไปเอาสูตรมาจากไหนอะคะ
ก็เป็นของคุณยายบ้างแล้วก็
อืม
ครูพักรักจำบ้าง แล้วก็คิดเองบ้าง
ช่างกินด้วย
อืม
<laughs> ค่ะช่าง
เป็นคนช่าง
อ
กินใช่
กิน ไปืกินร้านไหนอร่อยก็ไปจำเข้ามา
ม
ไม่เอาไม่ขโมย
จำจำเฉยๆจำ
เอามาดัดแปลงไม่ได้ขโมยเออ
เอาไหม
เมนูเด็ดๆที่นี่ทุกคนต้องสั่งคืออะไร
ใช่ต้องสั่งเลยคืออะไร
ผัดไทยกับข้าวผัดปูค่ะ
มันแตกต่างจากผัดไทยที่อื่นยังไงคะป้าติ๋ว
อ๋อ
ต้องชิมค่ะ เราบอกไม่ได้
<laughs> พี่ชิมชิมชิม
ไม่ไม่ที่นี่แตกต่างคือมีกุ้งตัว
ต้องชิม
เออกุ้งตัวใหญ่ที่เราเห็นนะนะก็
ใหญ่
อ่ะผัด
คือความแตกต่าง
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องชิมด้วย
อ่า อ่าต้องชิมต้องปรุง
อันนั้นต้องใส่พริกเองนะคะ
ต้องปรุงรสอะไรไหม
ๆเออไม่
ไม่ต้องค่ะ
คะ
ผัดแล้วก็ทานได้เลยแต่ว่า
งั้นงั้นหนูไม่ปรุงรสเลยนะหนูชิมเลยนะอ่า
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเติมน้ำส้มน้ำปลามะนาวไม่มีเลยอืม
ไม่ต้องไม่ไม่ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
ผัดไทยนี้มันอร่อยที่ไหน
เออ
เส้นค่ะ
เส้น
ค่ะ
เส้นจันทร์
ไม่ใช่ค่ะ เส้นสมุทรสงครามค่ะ
อ๋อเหรอ
<laughs> อ๋อเหรอเส้นสมุทรสงคราม
ค่ะเส้นสมุทรสงครามค่ะ
โปกุ้งก็กุ้ง
ค่ะ
ของ
สมุทรสงค
อ่
สมุทรสงครามค่ะ
ราม อ๋
า
กุ้งนี่คือเป็นข้างล่างเป็นน้ำเค็ม
อ
ค่ะ
ตรงกลางน้ำก่อยข้างบนน้ำจืดเขาเรียกว่ากุ้งสามน้ำค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โห แต่ไม่อยากจะบอกว่าเราชิมไปแล้วป้าติ๋วมันอร่อยมาก
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
จริงๆไม่เวอร์ไม่เวอร์จริงๆ
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่ารสชาติมันกลมกล่อมขนาดนี้อ่ะ
ไม่ต้องปรุง
โจรสลัดมันมีอะไร
ก่อนค่ะ
คืออะไรอะไร
บ้างเนี่ย
ก็มีปลากระพง
อ่ะ
ปลากระพง
ทอดนะคะ
ค่ะ
ทอด
มีหอย
แมงภู่
แมงภู
อ่
นิวซี
่นิวซี
า
แลนด์
แลนด์แล้วก็มีปลาหมึกมี
ค่ะ เออ
ปลาหมึก
กุ้ง
ค่ะ
มีป
ครับปูม้
เออ
ค่ะแล้วก็มีปลากระพงแล้วก็มี
า
ค่ะ
เพื่อเครื่องเครื่องปรุง
อ่
หลากหลาก
อ๋อ
า
หลาย
อืมยกมาทั้งทะเลเลยบ้างกันเถอะ
ค่ะค่ะ
อืมเลย
ลอง
ทำไม
ตั้งชื่อโจร
ชิ
ล่ะ
สลัดอืม
มสิคะ
แล้วก็เข้มข้นดีอย่าง
ก้าง มันจะเป็นแบบสามรสนะคะ
อืม
แล้วก็เข้มข้นอย่าง
มันจะหอมสามรสมันจะ
อืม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 
ไม่หอมเหล้าจีนที่เราเอาไปเคี่ยวเป็นอาทิตย์แล้วเผื่อที่จะมาราด
อืม กำลังรสกำลัง
อืม
ค่ะ
ดีไม่แรงเกิน
ค่ะ ก็แล้วแต่ถ้าคนทานเผ็ดเขาบอกว่าชอบเผ็ดเราก็จะให้เผ็ดหน่อยเผ็ด
อืม
นี่กำลังดี
ด้วยพริกกะเหรี่ยง
อ
อ๋อเหรอื
ค่ะ
ม
ถ้าอยากซดน้ำก็ลองต้มยำปลาเก๋า
เอาต้นน้ำ
อื
อ๋อเหรอ
ม
ค่ะลองชิมดูก่อน แล้วค่อยคุยกัน
มันมีใบไม้ใบกะเพรา
ใบกะเพราค่ะมันจะร้อนแล้วหอม ถ้าใส่ไฟจะอร่อย
อืม อืมรสชาติ
หอม
จี๊ดจ๊าด
มันมันจะหอมกะเพรา
แซ่บ อ
หอมกะเพราหอมสื
อะค่ะ
ม
หอมกะเพรานี่
มุนไพร
ลิ้น
นี่ลองชะครามค่ะ
ใบชะคราม
ใบชะคราม
ใบชะครามถ้าใครมาเที่ยวสมุทรสงครามไม่ทานชะครามในนาเกลือนี่บอกมาไม่ได้มานะ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าสมุทรสงครามนี่เขาดังชะคราม
ชะครามเขาอยู่
อืม
นาเกลือ
บนนาเกลือ
ค่ะ
ที่ออกใบแดงๆก็มี
ใบ ใบแดงๆนั่นทานแล้วเมานะ
เหรอ
ต้องเอาใบเขียว
อื
อืม
มแล้วนี่อะไร
ๆ อันนี้ลองชิมสิฮะขิงดองเจ้าเจี้ยวค่ะ
แล้วกินกับอะไร
อัน ทานอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวแก้มกับข้าวผัด
เหรอ
ขอโทษนะคะ
ทานเปล่าๆเหรอคะ
ทานกับข้าวผัดปูเนี่ยลอง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แก้มก็ได้หรือจะทานเปล่าๆก็ได้ถ้าทานข้าวต้มยิ่งอร่อยเหาะเลย
เหรอ
อืม <laughs> ข้าวผัดปูที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าไม่ใช่เศษปูมาทำ
ค่ะ เราไม่ได้ใช้เศษปูค่ะ
เออเราใช้ทั้ง
ทั้งก้านเลยค่ะ
ไม่ต้องไปพริกน้ำปลา
อุ้ยทานกับนี่ค่ะซอสฟักทองของเรา
ฮะ ซอสฟักทอง
ค่ะของเราทำเองซื้อก็ไม่มีขาย
อ๋อโอเคโอเคอ่ากินกับซอสฟักทอง
เพราะเราทานแต่กับพริกน้ำปลามาเยอะแล้วเราลองทานกับนี่ดูบ้าง
ค่ะ
ถึงว่าบอกไปตั้งที่ไหนรู้เลยว่ามาจากร้านช้างเผือกเพราะมีไอ้ตัวนี้สอง
อืม
ใช
ตัว
อืม่
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ สี่สิบปีที่ผจญชีวิตมากับอยู่ตรงนี้ผจญชีวิตสิเพราะว่า
ผจญชีวิต
ค่ะ
แกทำอยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
<laughs>
อืมแล้วอายุปาเข้าไปเจ็ดสิบแล้วคิดดูสิท่านผู้ชมยังทำข้าวลงกระทะเองอะไรเองทุกสิ่งอย่างเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับถือว่า เป็นร้านที่ ควรจะมาทานอย่างยิ่ง
ใครมาที่สมุทรสงครามไม่มาถือว่ามาไม่ถึงเพราะเขาช้างเผือกจริงๆ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ใช่ใช่มาที่ร้านช้างเผือก
อืม
ค่ะ
นี้เดินทางมายังไงคะ
จากพระรามสอง
ครับ
ค่ะ
นะคะตรงมาทางวัดเกตุงใช่ไหม
ผม ค่ะ
แล้วก็ดูป้ายมาเรื่อยนะคะก็จะเข้าสมุทรสงครามอุทยานรสองเป็นหลักค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พอถึงอุทยานรสองวิ่งมาอีกกิโลครึ่ง
ค่ะ
ก็จะถึงร้านอาหารช้างเผือกค่ะ
ครับ
เออ
อยู่หน้าวัดบางพรมค่ะ
อ่า
ค่ะขอเบอร์โทรเพราะเผื่อคุณผู้ชมมาแล้วอยากมาเป็นหมู่คณะต้องจอง
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งสี่เก้าสี่สามสองหกสี่ค่ะ
ค่ะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับรู้แหล่งอาหารอร่อยแล้วที่อัมพวาถ้าผ่านมาแวะมาหา
แล้ว ค่ะ
ป้าติ๋มนะครับที่ร้าน
ป้าติ๋ว
ป้าติ๋ว
ป้าติ๋วที่ร้านช้างเผือกนะครับครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มาก
ค่ะและทางรายการนะคะก็มีผลิตภัณฑ์น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ค่ะแล้วก็กะทิธัญพืชโฟร์แคร์มอบให้ป้าติ๋วด้วยค่ะ
มากค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แนนไปว่าท่านผู้ชมคงสนุกเพลิดเพลินไปกับเราสองคนเนาะ
แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเสาร์หน้านะคะคุณผู้ชมเปิดช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รอเราไว้ได้เลยนะคะ แปดโมงครึ่งค่ะ
คอยดูนะครับว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนกัน
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ